สวัสดีค่ะสวัสดีช่างเสริมสวยทุกคนนะคะ สินค้าหนูเข้ามาใหม่นะสำหรับช่างเสริมสวยคนไหนอยากประหยัดเวลาในการยืดถาวร ใครที่ยืดถาวรขั้นตอนเดียวอยู่แล้ว อันเดิมเนี่ยจบงานไวจริงนะคะ แต่กลิ่นเหม็นมากๆกลิ่นทิ้งหลังทำหนักมากๆ ตัวนี้เป็นครีมยืดขั้นตอนเดียวของแบรนด์ OCLAY และใครที่มีปัญหาเรื่องของยืด 2 ขั้นตอน 1 หัวใช้เวลาถึง 4 5 6 ชั่วโมงถึงได้เงิน 1 คน ตอนนี้นวัตกรรมใหม่นะคะของแบรนด์ของน้องเอง จะเรียกว่าน้ำยายืดขั้นตอนเดียวของแบรนด์ OCLAY หรือแบรนด์ OCLAY Salon Work ตัวนี้จะเป็นสูตร all ไม่เห็นไหม ALL all สูตร all in one คือสูตรทุกสภาพเส้นผมครบจบใน 1 ถุงเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นผมอ่อนแอก็สามารถมิกน้ำยาได้ ผมแข็งแรงใช้ได้หยักศกใช้ได้ ตัวนี้นะคะกลิ่นของเขาเดี๋ยวหนูจะเปิดดมให้ดูนะ จะได้พิสูจน์กันเนาะข้างหน้าตรงนี้เลยว่ากลิ่นของเขาออกประมาณไหนนะ ถ้าเป็นกลิ่นน้ำยายืดขั้นตอนเดียวของไทยจะมีกลิ่นค่อนข้างแรงถูกไหมเดี๋ยวหนูดมให้ดู จำคำหนูไว้นะคะกลิ่นอ่อนมากๆ กลิ่นคล้ายๆกลิ่นลิ้นจี่กลิ่นเหมือนน้ำยายืดทั่วไปแต่ไม่เหม็นเลย กลิ่นเคมีที่มีความอ่อนๆ กลิ่นเคมีอ่อนๆที่ไม่ได้ฉุนไม่ได้หงายหลังสามารถดมได้ดมเพลินๆเลย คุณภาพเขาหนูการันตีให้ว่าโคตรของโคตรดี เป็นสูตรที่ครบจบในชุดเดียว แม่ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรลงไปเพิ่ม แต่ถ้าเราต้องการความเงาแม่สามารถที่จะปั๊มเคราตินสดลงผสมได้ ใส่สเต็มเซลล์ได้ ตัวนี้สามารถยืดได้ดัดดิจิตอลได้ เป็นน้ำยายืดขั้นตอนเดียวที่ถุงใหญ่มากๆ 1 ถุงของหนูปริมาณอยู่ที่ 850 ml ใช้เวลาในการยืด 2 ชั่วโมง 40 นาที เสร็จ 1 หัว ย้ำว่า 2 ชั่วโมง 40 นาที เสร็จ 1 หัว ถ้าช่างเสริมสวยคนไหนตามหาน้ำยายืดขั้นตอนเดียวอยู่เลือกตัวนี้ วิธีการใช้งานของเขาง่ายๆนะคะ ฟังหนูสั้นๆเลยสระผมเสร็จแล้วเอาลูกค้าขึ้นมาซับหมาดๆแล้วเราดูว่าถ้าเราแยกตำแหน่งผมได้แล้ว ก็สามารถที่จะลงน้ำยายืดได้เลย ใครที่ไม่ชำนาญก็เป่าให้แห้งสนิทก่อนเพื่อแยกชั้นผม เสร็จแล้วลงครีมยืดลงไป เมื่อลงครีมยืดเสร็จแล้วจับเวลาประมาณ 30 นาที เช็คความยืดหยุ่นได้เลยค่ะ 20-30 นะ เช็คความยืดหยุ่นเมื่อยืดหยุ่นเต็มที่แล้วจับผมมา 1 เซนดึงได้ถึง 10 เซนแสดงว่ายืดหยุ่นเต็ม 100% ละ เอาลูกค้าไปล้างออกแล้วหมักที่เมนที่เราชอบ หมักเสร็จแล้วนะคะ เอาลูกค้าขึ้นมาเป่าแห้งใส่อาหารผมฉีดสเปรย์กันความร้อนให้ฉ่ำๆเลย เมื่อเราฉีดสเปรย์กันความร้อนฉ่ำเสร็จเป่าแห้งสนิทแล้วแบ่งผมรีด รีดเสร็จแล้วเป็นอันจบงานลูกค้ากลับได้เลย 10 ปี 20 ปี 30 ปี ส่วนที่เรายืดไปถ้าวันแรกตรง วันต่อไปก็ต้องตรง 10 20 30 40 ปี ก็ต้องตรงถาวรเพราะตัวนี้น้ำยายืดขั้นตอนเดียวของหนูออกแบบมาเพื่อความตรงที่ถาวร ช่างเสริมสวยคนไหนเจอปัญหาน้ำยายืดขั้นตอนเดียวไม่ตอบโจทย์ ใช้น้ำยายืดขั้นตอนเดียว ใช้ได้แค่ผมอ่อนแอแข็งแรงไปไม่ถึง แม่จบที่ตัวนี้ขั้นตอนเดียวของหนู all in one ครบจบในชุดเดียวเลยจ้า